ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ จักสิ บักกอกใส่หัวจักสิหยังเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ฝรั่งเฮาก็บ่ถือภาษาเพิ่น คนละประเพณีเนาะค่ะ ยายดาว นี่แหมพี่น้อง ยายดาวเลิกงานมายายดาวก็เห็นโลดจ้ะห้อยต่องแต่งอยู่ สิเฮ็ดแนวใดจ้ะพ่อใหญ่เลาเอาไม้ขนไก่มาห้อยหิ้งพระข้อย โอ้ย ขณะรอพ่อใหญ่มาชี้แจงค่ะพี่น้องจ้า เบิ่งลูกสาวข้อยค่ะพี่น้อง เรามาแล้วพี่น้อง Yeah. Look there. Here. What is that? พ่อใหญ่เลา หัวเราะ
This is your Buddha now. You pray.
Yeah. Okay.
Suki tell me to.
Yeah, okay. Vänta lite. มาจ้าพี่น้องบัดนี้ไอ้ดาวสิมาเฮ็ด ยำไส้ตันจ้ะ ลาบไส้ตันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ ยายดาวได้ใส่ สะระแหน่ ผักชีไทยแล้วก็หอมแดงไว้แล้วเนาะค่ะเนาะบักนาว ก็สิมีพริกป่นรสดี ผงชูรสนิดหน่อยจ้ะ ยายดาวก็สิมาใส่ ไส้ตันลงไปจ้ะ น้ำปลาร้านิดนึง น้ำปลานิดนึง แล้วก็ข้าวคั่วจ้ะ หอมขนาดข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยใส่ตู้แข็งไว้ ไปจ้าบัดนี้เราไปตั้งโต๊ะกินเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยหอมข้าวคั่วห่วยๆกราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สุคนที่ติดตามช่องมาดามเมียฝรั่งin Swedenที่น่ารักและเคารพทุกท่านนะคะ มื้อนี้ยายดาวก็มีแนวสิมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะพร้อมกับเมนู ยำไส้ตันเนาะค่ะ พร้อมกับเมนูยำไส้ตันพี่น้อง เมนูยำไส้ตันค่ะเบิ่งค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้องจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆสวดหมกกุกอายห่วยๆค่ะ บ่ได้กินโดนแล้วค่ะยำไส้ตัน ยายดาวมีแนวสิมาเว้าให้พี่น้องฟัง กะบ่ได้ถือสาเพิ่นดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฝรั่งก็คือฝรั่ง ยายดาวเลิกงานมาเมื่อยๆวางกระเป๋าถอดเสื้อผ้ายายดาวก็ย่างเข้าไปในห้องยายดาวเนาะค่ะเนาะ ยายดาวต้องกวาดสายตาหมดเด้ค่ะ ในห้องยายดาว กวาดสายตา ก่อนอื่นยายดาวสิกวาดสายตาหิ้งพระก่อน เพราะว่าเวลายายดาวไปไสมาไสยายดาวสิมีการคุยกับหิ้งพระในใจนะคะ ก็ไปเห็นปรากฏว่า <laughs> มันอะไรนะสินะ เห็นแต่ไม้ขนไก่ห้อยต้องแต่งอยู่พี่น้องเอ้ย ยายดาวก็เลยเมื่อยปลงสังขารเลยค่ะว่า อ้าว อิหยังน้อบาดนี่ แม่นฮู้หรือว่าแกล้งกันสนอกว่า ก็เลยสิไปเอิ้นเลามาถามนะคะว่า เลาฮู้บ่ว่าเลาเอาไม้ขนไก่ไปห้อยเทิงหิ้งพระยายดาวน่ะ มันผิดหนักผิดหน่อยประการใด เดี๋ยวไปเอาพ่อใหญ่มาสัมภาษณ์ค่ะพี่น้องจ้า เห็นบ่พี่น้อง ข้อยไปเอาเลาเข้ามาแล้วจะเอาเลามาถาม ถามว่าเป็นหยังเลาคือไปห้อยไม้ขนไก่ข้อยไว้อยู่หั่นจ้าพี่น้องจ้า Why you put there in my Buddha plate?
It was lying on the floor. And I think, what have to be hang up? And there was a hanger, so I hang it there. I don't know if Buddha or not. I don't know. Don't care.
You don't care?
No, honey, I'm not Buddhist.
Okay.
Okay.
เราว่า
Cat told me to. Cat said it's a good place.
มันเห็นเราเห็นข่อยอันเฮ็ดแนวเกาะไว้ถ้าใส่พวงมาลัยไหว้พระนะคะ มันว่างพ่อใหญ่แล้วเอาไม้ขนไก่มาเสียบ
And I was cleaning the whole house now. So I had to hang it somewhere. Yeah.
You clean today?
Yes, I do.
But in the floor, why is so dirty like that?
A cat, not me. Cat.
Oh, okay.
Yeah.
Can you tell me one more time, please? You not think about is very ugly if you put there. It's not lucky for me if you do that.
Okay, I didn't know that though.
No, okay.
Didn't know.
ฝรั่งเนาะค่ะพี่ น้อง
But it's not lucky when you put it on the floor. Is that lucky? No, it's not.
In the floor no problem but not in Buddha.
No, it is big problem. I don't like it on the floor.
โอเค ฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องบ่รู้เรื่องรู้เล่า
And Nilsson and Suvi says very good place to hang.
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็จักสิบักกอกใส่หัวจักสิหยังเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ฝรั่งเฮาก็บ่ถือภาษาเพิ่นคนละประเพณีเนาะค่ะ ยายดาวเลิกงานมาย่างเข้ามาในห้องอ้าวมันหยังน้อบาดนี่วะ <laughs> ไม้ขนไก่ห้อยแทนพวงมาลัย You just hang there, you don't know. No, okay.
You find good place.
You want to tell my FC your feet they
No, I don't care. No.
Yeah,
They're fine.
they better now.
They're very good.
Okay. หมดคำสิเว้าพี่น้องหมดคำสิเว้านำเล่าแล้วค่ะ แล้วเอาแนวมาห้อยไว้ ให้ยายดาวไหว้พระเอาไม้ขนไก่ไหว้พระแทนพวงมาลัยดอกดาวเรือง โอ้ยฝรั่งจงเจริญ ขอบคุณค่ะ หลังจากสัมภาษณ์พ่อใหญ่แล้วเรียบร้อยยายดาวก็หิวข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะกะสิมีข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะข้าวเหนียวอ่อนๆนุ่มๆฮ้อนๆคือเก่าค่ะพี่น้องย่านบ่เค็มพอเอากะปิมาคือเก่าจ้ะน้ำปลาร้าก็ยังมีค่ะพี่น้องข้างๆก็คือสัมภาษณ์เพิ่นไปเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะว่าข้อยก็บ่รู้แล้วว่าซั่นว่าข้อยเห็นไม้ขนไก่เจ้าน่ะไปวางอยู่ในห้องนอนข้อยหลายมื้อแล้วเพิ่นว่าข้อยก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาไปทำความสะอาดห้องเพิ่นแล้วเรียบร้อยเพิ่นก็เลยสิเอามาหาหม้องแขวนหม้องคืนข้อยน่ะพี่น้อง <laughs> ในครัวมีหม้องทำความสะอาดได้ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วย่างออกมาแล้วค่ะ Kenneth, you want to come say hello, sit down little bit here, come.
No, I have to want to make my own food.
Yeah, come little bit, talk about what you hang เอาเรามาเว้าค่ะพี่น้อง
Har du ikke sagt det?
เพราะว่า Because I talk <laughs> with people about you hang out my dumb whip in my Buddha.
Det var godt.
You not think about look ugly anymore.
No.
Oh.
It was just somewhere to hang.
แล้วว่า
Better than the floor.
แล้วว่าเราเอาไปไว้ให้ยายดาวด้วยความหวังดีแล้วว่า ก็บ่ต้องไปวางไว้พื้นเพิ่นว่านะ โอเค ยายดาวสิขออนุญาตไปกินข้าวกันเด้อจ้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ ผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใด ก็ฝากคอมเมนต์ได้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็สำหรับมาดามเมียฝรั่งต่างแดนผัวผู้ใดเป็นแนวนี้เนี่ยค่ะที่ว่าพวกเฮามีความซื่อสัตย์มีความจริงใจในการสิเฮ็ดกับประเพณีไทยแต่ว่าฝรั่งเพิ่นบ่ฮู้นำเพิ่นก็เฮ็ดไปทั่ว <laughs> ก็ฝากคอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ ยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้ะ ที่อยู่เคียงข้างยายดาวมาตลอดค่ะ สำหรับคลิปยายดาว อาจสิมีประโยชน์หรือบ่มีประโยชน์ก็แล้วแต่พี่น้องสิคิดเอาเนาะค่ะเนาะอันนี้คือ ยายดาวหามาจากประสบการณ์ล้วนๆค่ะ มาเผยแผ่ ยายดาวคิดอยู่หมดมื้อว่า สิเปิดเผยตัวตนพ่อใหญ่ดีบ่น้อว่าพ่อใหญ่เฮ็ดงานหยัง พี่น้องคนใด อยากฟังอยากรู้ว่า พ่อใหญ่เฮ็ดงานหยังค่ะ ก็ฝากคอมเมนต์มาได้ค่ะเด้อพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย สุระแน่ มาแซ่บค่ะ พริกหน่วยเผ็ดๆจ้ะ